วันนี้ครับความรู้ปิดการขายมีเยอะแยะมากมาย แต่ปัญหาคือเรียนแล้วฟังแล้วรู้แล้ว แต่ไม่เก่งสักที ผมถึงบอกว่าการที่จะทำให้พนักงานเก่งได้เนี่ยเก่งปิดการขายมันต้องมีอยู่ 2 ปัจจัย 1. คุณต้องสร้าง passion ในองค์กรไปพร้อม ๆ กัน 2. การอบรม training สัมมนาต้องมีคุณภาพ ถ้าไม่งั้นแล้วดูคลิปวิดีโอแล้วจะเก่ง ผมว่าเด็กที่เข้าห้องเรียนต้องได้เกรด4ทุกคนจริงไหมครับ สิ่งสำคัญเลยทักษะในการ coaching หัวหน้างานผู้จัดการฝ่ายขายมีความสำคัญมาก ที่จะต้องมีทักษะในการ coaching ให้พนักงานเก่ง รับความรู้อ่านหนังสือดูวิดีโอทักษะการปิดการขาย รู้แล้วประยุกต์ไม่ได้ ฝึกอีกจุดหนึ่งคือฝึกหัวหน้าทีมขาย เก่งในการ coaching ให้ทีมเก่ง เพราะไม่งั้นแล้วตำราคู่มือที่มีก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดขายให้กับท่านได้ โฟกัสการฝึกทักษะ soft skill ให้ทีมขายเชี่ยวชาญในเรื่องของการปิดการขายดูครับ
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด สนใจเพิ่มทักษะพัฒนาองค์กร ติดต่อสอบถามได้ที่ QR Code